อ๋อ มีตัวอยู่พี่น้อง มีปลาไหลอยู่ครับ มีปลาไหลอยู่ ใส่พอได้อยู่ครับ มีน้ำหนักอยู่ครับ สวัสดีครับ พบกับผมไฉไลสายลุยอีกแล้วครับผม วันนี้ก็จะพามาดักบั้งลันอีกสักคลิปครับผมพี่น้อง พามาดักปลาไหลครับผม มา เราจะให้ดูสภาพหมายครับ นี่เลยครับพี่น้อง หมายของเรา เป็นหนองเล็กๆครับผม อยู่ติดถนนเลย ทางเข้าหมู่บ้านครับ แต่ก็มีหลายบ่ออยู่ครับผม เป็นบ่อร้าง ก็ไม่รู้ว่าจะมีปลาไหลไหมนะพี่น้อง ผมจะมาลองดักครั้งแรกเลยครับวันนี้ แต่เคยเห็นคนเลี้ยงวัว ไอ้คนเลี้ยงควายครับ เขาบอกว่า เคยมีคนมาดักเบ็ดโฟมอยู่ครับผม ก็พอมีตั๋วอยู่ครับ วันนี้เราก็เลยจะลองเอาบั้งลันมาดักครับผม มาหกบั้งคือเก่าครับพี่น้อง เหยื่อของเราวันนี้ใช้เป็นเขียดลวกนะครับ เหยื่อเขียดลวก จุ่มเราก็เอาขึ้นเลยครับ จุ่มให้มันตุ้ยแล้วก็เอาขึ้นเลย แล้วก็บีบีสักหน่อยครับผม นี่ก็บีไม่เรียบร้อยแล้วแหละ ใส่อันละสามสี่ตัวครับ พอดีมีเขียด จับเขียดไว้แล้วพี่น้อง เหลือใช้ไปใส่เบ็ดมาคลิปที่แล้ว เหลืออยู่ น่าจะดักได้อยู่ครับ จักสองครั้ง นี่ก็เลยลองเอามาดักดูครับผม พอดีมีเหยื่อเนาะ เหยื่อเขียดลวก ใช้ฤดูแล้งนี่ได้ผลได้เรื่องเลยครับผมพี่น้อง เหยื่อเขียดนี่ ก็ไม่ใช่เป็นการลองนะครับ เหยื่อเขียดนี่ครับ เขียดลวกนี่ครับ มั่นใจเลยครับ แต่ว่าฤดูช่วงนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงครับผม แล้วก็น่าจะอยู่กันที่หมายนี่แหละพี่น้อง ถ้ามีหมายนี่ ถ้าหมายมีปลาไหลนี่ไม่น่าพลาดครับผม เหยื่อชนิดนี้ แต่ว่าถ้าหมายไม่มีปลาไหลก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันครับผม เหยื่อใช้ได้ผลแน่นอนครับ แต่ว่าหมายนี่เราต้องเสี่ยงครับผม ต้องลองหาดูไปเรื่อยๆครับ ตรงไหนมีไม่มี ก็มีอยู่หลายลูกครับ มีอยู่สี่ห้าลูกนู่นแหละ เราจะใส่ลูกอันสองอันครับ ไป ลุยกันเลยครับผม นี่ครับพี่น้อง เหยื่อของเรา ใส่ไปเลยครับผม บีบีสักหน่อยครับ อันละสามสี่ตัว ปากง่ามผมก็เจาะรูมาเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ เจาะรูปากง่ามมาแล้วครับ เจาะแต่ตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับ แต่ว่าไม่ได้ให้ดูครับ เอา ยัดไปใต้กอบัวเลย หลังแรก หวังว่าคงจะไม่หายนะพี่น้อง <laughs> อยู่ข้างทางนะ ไป เดี๋ยวมาลุยกันต่อครับผม เรียบร้อยครับ หลังแรก นี่ครับผม ใส่รูโผล่จากน้ำขึ้นมาครับ หงายรูขึ้น แต่สำคัญก็ ถ้ามีใครลงมาก็เห็นเลยแหละครับนี่ หวังว่าคงจะไม่หายนะ เรียบร้อยครับผมพี่น้อง หลังสุดท้ายของเรา หลังที่ 6 จุดนี้ใส่ไปสองครับ ฝั่งนู้นหนึ่งอัน ฝั่งนี้หนึ่งอัน เราใส่มาจากข้างบนนู่นครับ ล็อกละอันสองอัน ไป เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันตอนเช้าครับพี่น้อง เหยื่อเขียดลวกจะมีผลงานไหมครับ กับหมายบ่อลูกรังครับ บ่อดินลูกรังล่าง ไม่รู้ว่าจะมีปลาไหลไหมครับผม รอติดตามชมผลงานครับผม รอบเช้า รอบมากู้ครับ สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง ได้เวลามากู้บั้งลันดักปลาไหลแล้วล่ะครับผม มา เดี๋ยวมาลุ้นมาชมกันครับ ว่าหมายนี่จะมีปลาไหลไหมครับผม ครั้งแรกของเราที่รีวิวถ่ายให้ชม เอ้า รูปลาไหล ไอ้รูลันตะแคงเลยพี่น้อง อย่างนี้มีลุ้นครับ หรืออะไรมาคม เอ้า ทำไมไม่เห็นมีอะไรพี่น้อง แต่ว่าทำไมบั้งลันผมมันตะแคงแข็งแรง อะไรมันมาเล่นบั้งลันผม ตัวอะไรมาเล่นลันเราเนี่ย ไม่มีตัวครับ แต่ว่ารูเราดักหงายขึ้นอย่างนี้ มันมาขวมลงอยู่อย่างนี้ครับ หมาแมวมาเดินคมบ่ ไป ไปเลยครับ ไปลุ้นหลังต่อไป หลังต่อไปครับ หลังที่สอง มีปลาไหลไหมนะพี่น้องเอ้ย มันอยู่บนโคกเลยครับ เป็นสระเป็นหนองก็จริงครับ แต่ว่ามันอยู่บนโคก อ๋อ มีตัวอยู่พี่น้อง มีปลาไหลอยู่ครับ มีปลาไหลอยู่ ใส่พอได้อยู่ครับ มีน้ำหนักอยู่ครับ นี่ครับ หางมัน เห็นหางไหมครับนี่ หางอยู่ปากขวดนะครับ นี่ เต็มรูอันเนี้ยเลยครับ ได้เรื่องครับ บั้งที่สอง เหยื่อเขียดลวกรอทำงานแล้วครับผม ใส่ใช้ได้อยู่ครับ ใส่สวยอยู่ ไป ลุ้นหลังต่อไปครับ มาหนึ่งแต้มแล้ว บั้งต่อไปครับ บั้งต่อไป มีผลงานหรือเปล่า เอา ได้เรื่องอีกแล้วพี่น้อง มาแบบสองบั้งติดๆ เลยครับ เหยื่อเขียดลวก ได้การเสมอครับ นี่ครับ ในรูนี่ครับ เหยื่อเขียดลวกทีเด็ดครับผม ใส่สวยครับผม ใช้ได้อยู่ เอ๊ะ บั้งแรกผมว่ามันออกได้แน่นอนเลยพี่น้อง ไปเจอไอ้บั้งที่ลิ้นสั่นครับ ไม่งั้นบั้งลันมันไม่พลิกหรอกครับ นะ เดี๋ยวผมจะให้ดูเด้อ นี่นะครับ แต่ว่ามันก็ไม่น่าออกได้นะเนาะ มันก็ไม่สั่นเท่าไหร่นะ มันก็พอดีอยู่นะ หรือว่ามันเข้าไปแล้วมันถอยคืนหมดพี่น้อง ไม่งั้นก็อะไรเดินไปชนเลยครับ มันก็ต้องมีอะไรไปถูกมันแหละ มันถึงพลิกตะแคงได้ ไป บั้งต่อไปครับผม บั้งต่อไป บั้งที่สี่ เป็นยังไงบั้งที่สี่ เงียบเงียบพี่น้อง มีแต่เขียดปลิ้นออกมา มันไม่มีปลาไหลว่ะ เบิ่งบั้งนี่ ไม่เห็นเข้าเลย บั้งนี้ว่างเปล่าครับผม ไม่มีอะไรเกิดขึ้น บั้งต่อไปครับผม เบาหวิว ไม่มีอะไรครับบั้งนี้ ปลาไหลไปอยู่แต่ลูกเดียวนั่นบ่ ถ้ามีตัวมันน่าจะเข้านะครับ เหยื่อเขียดลวกส่วนมากไม่ค่อยพลาด <coughs> ไป เหลือหลังหนึ่งครับ หลังสุดท้าย มาลุ้นบั้งสุดท้ายกันครับ อันสุดท้าย ท้ายสุด มีแต่เขียดปลิ้นออกมา ยังไม่คือเนาะพี่น้อง เอ้า ปลาไหลมันอยู่บ่อเดียวบ่ ทำไมฝั่งทางใต้ๆ นี่ไม่มีเลย ไม่มีเลยครับ เข้าสองบั้งอีกแล้ว เหยื่อเด็ดขนาดนี้ยังไม่เอา หรือว่าเข้าไปกินหมดก่อนแล้ว ไป เดี๋ยวไปเทสรุปผลงานครับผม มาครับพี่น้อง ได้เวลาเทผลงานของเราแล้วครับผม โอ้ย ยุง วันนี้หกบั้งเข้าสองบั้งอีกแล้วครับ แต่ว่าเหยื่อทีเด็ดยังเข้าสองบั้งเลย ครับ โอ้ ใส่กำลังกินครับผม แต้มแรก หนึ่งแต้มครับ อู้ แต้มนี้สวยกันพี่น้อง ใหญ่กว่ากันน้อยนึงครับผม จัดมาสองแต้มครับวันนี้ ก็ถือว่ายังไม่ฟาวครับพี่น้อง พอได้กับข้าวได้อยู่ได้กินอยู่ครับผม พอได้เล็มครับ สองแต้มสวยๆ ดักปลาไหลเหยื่อเขียดลวกครับผม พอมีผลงานให้พี่น้องรับชมอยู่ครับ อ่ะ เหยื่อนี่ถ้ามีตัวก็พอได้เล็มอยู่ครับพี่น้อง เหยื่อเขียดลวก แต่ว่าอย่างว่านะครับ แถวบ้านผมปลาไหลคนหากินหลายครับผม ทั้งบั้งลัน ทั้งเบ็ดโฟม ทั้งตุ้ม ก็ขอบคุณทุกพลังแรงใจนะครับผม ที่เข้ามารับชมมาคอมเมนต์ให้กำลังใจครับผม ผู้ที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกดติดตามสักหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปครับผม ครับผม ไฉไลสายลุยก็มีผลงานให้ชมเพียงเท่านี้ครับคลิปนี้ ยังไงขอตัวลาไปก่อนแล้วครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ